เอ๊ะสวัสดีครับ ตูมฉลามโดดน้ำโชว์เลยครับ โอ้ยวันกระโดดน้ำโชว์เลย ตูมอุ้ยน้ำกระจายเต็มหน้าแม่เลย อ้าวไปไหนอ่ะ
แม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเจตาดีกา
ห้องพักที่พี่วันกับน้องฉลามพักนะอยู่ติดกับสระน้ำเลยนะครับเดินมาแค่นิดเดียวก็ถึงสระน้ำเลยนะอันนี้เป็นตอนกลางคืนแล้วนะครับเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะพี่วันอยากมาเล่นน้ำต่อค่ะ
แม่มาเลยนะ
ครับหนึ่งสองสาม ตุ้มเลย เฮ้ยวานเห็นไฟไหม เห็นไฟในน้ำไหม ทำไมฉลามกระโดดเอียงๆ
เรามากระโดดตรงนี้ข้างกันไป เรามา เรามากระโดดตรงนี้ข้างกันไปอ่ะ
ไม่ <laughs> ฝนมา
หนึ่งสองสาม
อ้าวไปไหนอ่ะ
ไปไหนล่ะหนึ่งสองสามแล้วไปไหน
อย่าไปโดดทาง
ตรงนี้กระโดดไม่ได้ตรงนี้ติดบันไดต้องมากระโดดตรงนี้
ติดใจแล้ว หุ้ยวันถีบ ตัวออกมาเหมือนว่ายน้ำเลยเหรอ
แต่ว่ามันขี่ไหลหลังว่า
ครับ เหนื่อยไหม
ตักตักขึ้นมากระโดด
ครับ ดูหุ้ยน้ำกระจายเต็มหน้าแม่เลย
พ่อ
เด็กๆยังทยอยมาเล่นน้ำกันอยู่เลยนะครับเล่นน้ำตอนกลางคืนก็ดีนะอากาศไม่ร้อนนะครับแล้วน้ำก็ไม่ได้เย็นมากนะครับ
เป็น ผมอยากจะเป็นเจ้าแบน
พี่วัน
ส้ม
พี่วันครับพี่วัน bye bye หน่อย
อะไร
เฮ้ย bye bye หน่อยครับ
อะไรคะแม่ แม่
เอ๊ะสวัสดีครับ ตูมฉลามโดดน้ำโชว์เลยครับ โอ้ยวันกระโดดน้ำโชว์เลยโอ้ยอันนี้มีที่ไว้ให้นั่งรอด้วยนะ เนี่ยอยู่นี่ bye bye หน่อยบ๊ายบายสวัสดีครับ bye bye ตุ่ม <laughs> ครับ ครับ
แล้วก็โดดแบบนี้เออแล้วเขาแบบนี้